ก็คือเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยกันนั่นเองนะครับผมเป็นคลิปชี้แจงเกี่ยวกับบรรยากาศม็อบวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานะครับผมโดนคอฝอจับแบบ อันนี้ไหมแบบล็อกคอไหมผมบอกเลยว่าโดนนะผมก็คือโดนล็อกตรงนี้ทุบเข้าไปที่หมวกกันน็อกผมตรงตรงนี้นะครับผมอ่ะเราโดนเจ้าที่คอฝอจับเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอ่ะ น้องๆจะถามว่าพี่จะทำคอนเทนต์ม็อบต่อไหมนะครับผมพี่ขอบอกตรงนี้เลยเนาะว่า
ชุลมุนเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับอ๋อขอฝอขับกระบะมาตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหดูเดือดมากโอ้ยขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยครับจับครับจับหลายคนเลยครับ วิ่งกันชุลมุนเลยครับท่านผู้ชมทันไหมทันไหมโอ้ยผมว่าโดนจับเยอะครับโดนโดนโดนครับท่านผู้ชมโดนจับ คือเนี่ยครับตำรวจเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับผู้ชุมนุมบางส่วนขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมานะครับก็มีล้มมีชนบ้างครับตรงนี้ เจ้าหน้าที่กระโดดลงรถมารถมอเตอร์ไซค์บ้างก็มีครับ แล้วก็โดดลงมาเลยครับ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรครับ คือ รถจักรยานยนต์ที่ขับหนีไม่ทันนะครับ ขับหนีไม่ทันนะครับโดนจับได้นะเนี่ยคือรถจักรยานยนต์ บิ๊กไบค์คันนี้นะครับ พยายามเบี่ยงหลบแล้วนะแต่มันไม่ทันแล้วก็ล้มลง เจ้าหน้าที่ก็ตะครุบไปเลยครับ จักรยานยนต์บิ๊กไบค์คันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านคณะองศาหงายกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอสองศาหงายกันอีกแล้วนะคุณดูก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้าบักเวฟแล้วก็เจ้าแดงอวบกันนั่นเองนะผมแต่วันนี้ผมจะไม่มี story เกี่ยวกับทำรถใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็คือเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยกันนั่นเองนะครับผมเป็นคลิปชี้แจงเกี่ยวกับบรรยากาศม็อบวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานะครับผมวันที่ผมโดนคอฝอจับกันนั่นเองนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของผมด้วยช่องของผมก็ชื่อนอสองศาหงายช่องนี้เลยแล้วก็ Facebook ของผมก็ชื่อ Thanayu Hirunrat นะผมโอเคโปรไฟล์หมวกเขียวเนาะเดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปชี้แจงม็อบวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหากันต่อเลยครับโอเคไปครับผม โอเคครับผมเราก็อยู่กันในช่วงที่สองของช่องนอสองศาหงายกันแล้วนะผมอ่ะก็ช่วงนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงประเด็นทุกอย่างในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานะผมอ่ะก็ผมจะพูดรวมๆเนี่ยหกประเด็นหลักๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ประเด็นที่หนึ่งนะครับผมอ่ะเหตุการณ์ที่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแล้วก็สาเหตุที่ผมโดนจับเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตามไทม์ไลน์ไปเลยเนาะก็คือตอนนั้นอ่ะผมไปเวลาเกือบหกโมงกว่าแล้วนะครับผมไปถึงสามแยก ดินแดงเนาะสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
โอเคครับคุณดูก็ตอนนี้ผมก็ได้ขี่รถเข้ามาในเขตเส้นดินแดงนะครับผมอ่านะครับก็ประชาชนก็ เยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับวันนี้นะ
ก็ไปถ่ายคลิปอยู่ประมาณสักพักหนึ่งอ่ะแล้วก็ถึงเวลาตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่งผมก็เลยปรึกษาน้องนะผมเอ้ยเราจะไปถ่ายข้างในกันดีไหมตรงที่เขาไม่ได้ปิดกั้นตู้คอนเทนเนอร์ไว้นะผมปกติเขาจะปิดกั้นไว้เนาะตรงตรงแยกเส้นวิภาวดีนะผมอ่ะก็เลยปรึกษากันน้องก็บอกโอเคพี่ลองเข้าไปถ่ายดูเผื่อคนดูอาจจะแบบอยากเห็นอะไรแบบเด็ดๆก็ได้นะครับผม โอเคผมก็เลยตกลงกับน้องก็เลยขี่เข้าไปนะครับ
ไปไหนอ่ะหยุด ตอนนี้ผมขอเข้าไปตรงทางนู้นก่อนนะคุณดูมี รถอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะผมอ่านะครับ
พอขี่เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็อยู่กันตรงโซนเส้นวิภาวดีตรงศูนย์เบนซ์นะครับผมตรงที่ผมโดนจับเนาะอยู่กันประมาณเกือบ ทุ่มประมาณทุ่มกว่านะผมก็มีทั้งวัยรุ่นขับรถ กลับไปกลับมากลับไปกลับมาก็คือมีการเคลี้ยงระเบิดไข่ก้องอย่างเงี้ยครับผมหรือระเบิดปิงปองเนาะแล้วก็มีการจุดพลุยิงอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็ทางตำรวจก็มีการยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็ยิงน้ำจีโน่ออกมานะผม
รถจีโน่ โอ้ยแบบตามากเลยว่ะมันใส่น้ำอะไรวะ
อ่ะก็ ทำอยู่เงี้ยประมาณเกือบ ทุ่มกว่านะครับผมทุ่มทุ่มครึ่งนะครับผมอ่ะ เรื่องสาเหตุที่ผมโดนจับเนาะก็คือวันนั้นอ่ะ คือปกติแล้วเนี่ยผมจะอยู่ตรงศูนย์เบนซ์ก็คืออีกฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นทางด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับผมก็เลยถามน้องว่าเราจะเข้าไปทางในกันอีกไหมน้องก็บอกว่าก็อ่ะ ไปก็ได้พี่ผมก็เลยขี่เข้าไปสักพักหนึ่งนะครับผมช่วงที่ผมตัดคลิปในคลิปที่แล้วแหละก่อนโดนคอฝอจับเนาะผมก็ขี่เข้าไปนะครับขี่เข้าไปปุ๊บสักประมาณไม่ถึงห้าทีคนดูคอฝอเนี่ยก็คือชุดขึ้นที่เร็วนะครับผมก็เลยโหมออกมาเลยนะครับผม
โอ้ยผมว่าโดนจับเยอะครับโดนโดนโดนครับท่านผู้ชมโดนจับ โอ้โห โดนจับ
ก็คือแบบว่าทำให้ผมเนี่ยหนีไม่ทันนั่นเองนะครับผมอ่ะ โดนคอฝอจับแบบ อันนี้ไหมแบบล็อกคอไหมผมบอกเลยว่าโดนนะผมก็คือโดนล็อกตรงนี้แล้วก็แต่ถามว่ามีการแบบว่า ถีบรถอะไรไหมก็คือไม่มีนะผมอ่ะคอฝอไม่ได้ถีบรถผมนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยโดนรถอีกคันนึงอ่ะเกี่ยวนะครับแล้วก็ล้มมาทางด้านขวานะปกติแล้วถ้ารถล้มฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะยกได้นะก็คือรวมๆแล้วก็คือผมอ่ะโดนรถเกี่ยวนะครับโดนรถอีกคันนึงอ่ะเกี่ยวแล้วก็ผมก็ล้มแล้วโดนคอฝอล็อกนะครับผมอ่ะแล้วก็คอฝอเนี่ย ก็มีการทุบเข้าไปที่หมวกกันน็อกผมตรงตรงนี้นะครับผมอ่ะ นะครับ ก็ทำให้หมวกกันน็อกผมเนี่ยมีรอยแล้วก็เสียหายไปหน่อยนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ อ่ะ ก็ประเด็นที่หนึ่งจบไปนะครับผม ส่วนเรื่องประเด็นที่สองนะผมบางคนจะถามว่าทำไมถึงเอาเจ้าบักนิวหรือ อาร์ สิบห้า ไปนะผมทำไมไม่เอาเจ้าแดงอวบ หรือบักเทาไปนะผมอ่ะก็คือวันนั้นเนี่ยทั้งสองคันเนี่ยก็คือแดงอวบกับบักเทานะผมมันคือมันมีปัญหานะครับผมไอ้รถคันนี้ แดงอวบเนี่ยก็คือมีอาการวอดนะครับผมวอดนะครับผมก็เลยบอกน้องว่าเออเราจะไม่เอาแดงอวบไปนะแต่เราจะเอาบักนิวไปนะครับผมบักนิวเนี่ยเพราะมันปัญหาเนี่ยมันจบน้อยกว่าที่ผมพูดไปในคลิปก่อนก่อนหน้านี้นะผมอ่ะนะครับก็เลยไม่ได้เอาแดงอวบแล้วก็เจ้าบักเทาไปนะครับผมอ่ะก็ประเด็นที่สองจบไปนะครับ ส่วนเรื่องประเด็นที่สามตอน ที่ถูกจับนะครับผมความรู้สึกตอนที่ผมถูกจับเนี่ยถามว่าเป็นยังไงนะผมก็เฉยๆนะครับผมอ่ะก็อาจจะมีตกใจสักนิดนึงแต่ผมไม่ได้ว่าหนีไม่ได้ว่าทำร้ายเจ้าหน้าที่ตาม ในข่าวเขาเขียนมาอย่างนี้นะผมไม่มีอาวุธไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผม คือข่าวที่เขาเขียนมาเนี่ย คือไม่เป็นความจริงนะครับผม คือเขาเขียนโดยรวมเฉยๆแต่ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยคือผมไม่มีนะครับอืม นะครับผม แล้วก็มีการรับทราบข้อกล่าวหาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อยู่กันจนถึงประมาณตีสาม ตีสามกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะแล้วก็นอนกันอยู่แบบห้องขังที่กองปราบปรามนะครับผมประมาณสองวันนะครับผมสองวันที่นอนที่นอนห้องขังนะก็คือแบบว่าถามความรู้สึกว่ามันมันเป็นยังไงเวลาเรานอนห้องขังคือมันไม่มีอะไรคนดูแต่ทีเนี้ยมันรู้สึกเบื่อ คือมือถือก็โดนยึดนะครับรถก็โดนยึดอะไรโดนยึดหมดไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมก็คือเราต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมหมดเลยนะครับผมมองนั่งมองห้องสี่เหลี่ยมตลอดนะครับ ส่วนเรื่องประเด็นที่สี่นะครับผมเวลาเราไปม็อบเนี่ยเราต้อง safety ยังไงนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยเราต้องมีหน้ากากนะครับผมหน้ากากหน้ากากที่เอาไว้กันแก๊สน้ำตานะครับผมอ่ะพยายามนะครับผมผมบอกตรงนี้เลยนะอย่าพยายามเข้าไปอยู่ในจุด อันตรายก็คือจุดจุด red zone นะครับอ่ะจุดที่ตำรวจเนี่ยกับประชาชนเนี่ยเขากำลังปะทะกันนะครับผมอันนี้อันนี้คือผม เออแนะนำเนาะนะครับผมแต่วันนั้นอ่ะคือผมพลาดนะครับผมอ่ะก็เลยฝากเตือนน้องนะครับผมให้อยู่ในแนวเขตประมาณกลางๆแล้วก็เขตแนวหลังจะดีกว่านะครับผม
อยู่ตรงข้างล่างตรงไหนนะครับผม รถมอเตอร์ไซค์แบบเยอะมากเลย
ใครจะว่ายังไงเราไม่ต้องไปสนใจนะครับผมว่าเอ้ยเองขี้ป๊อตหรือเปล่าวะเองแบบเออแบบไม่กล้าเข้าไปด้านหน้าคือไม่ต้องสนใจคนดูคือเราอยู่ในเขตที่เราปลอดภัยมากกว่าแต่ผมเนี่ยนะครับเข้าไปถ่ายคลิปเพื่อที่ว่าเอออยากให้คนดูเนี่ย ได้รับรสชาติว่าสถานการณ์จริงอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะคือเราไม่ได้เฟกเหมือนแบบพวกข่าวต่างๆก็คือรวมๆก็คือมีหน้ากากนะครับผมแล้วก็ เออ safety อะไร ตามความเหมาะสมของเรานะครับ ส่วนประเด็นที่ห้านะผม น้องๆจะถามว่าพี่จะทำคอนเทนต์ม็อบต่อไหมนะครับผมพี่ขอบอกตรงนี้เลยเนาะว่า ใจพี่อยากทำนะครับแต่ตอนนี้ผมขอพักในการทำคอนเทนต์ม็อบไปก่อนนะครับผมเพราะ ตอนนี้ผมอ่ะมันโดนถึงสามคดีอาญาเนาะก็โดนทั้งพรกฉุกเฉินนะครับ แล้วก็โดนเรื่องพกพาอาวุธทั้งๆที่ผมไม่ได้พกนะครับผมแล้วก็โดนเรื่องทำร้ายร่างกายทั้งที่ผมก็ไม่ทำร้ายร่างกายคอฝอเนาะพักไว้ก่อนนะผมคอนเทนต์ม็อบเนาะอาจจะทำคอนเทนต์รถ นะครับผมไล่สเตอร์รถอะไรไปก่อนนะครับผมตามคอนเทนต์ที่ผมเคยทำมาเนาะอ่ะก็
Okay.
ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะผมสำหรับการติดตามทุกคนทุกท่านที่ support ผมนะครับผมผมรัก Fc ทุกคนนะครับผม โอเคนะคนดูก็มาถึงประเด็นสุดท้ายแล้วนะครับผมอ่ะประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะผมที่คิดจะไปม็อบกันนะผมอ่ะ
Okay.
ก็ประเด็นที่ผมพูดพูดมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ประเด็นที่หนึ่งจนถึงประเด็นที่ห้านะครับผมก็คือเป็นประเด็นความจริงเลยนะครับผมคนที่คิดจะไปม็อบเนี่ยนะครับผมก็คือหนึ่ง นะครับก็คือต้อง safety ตัวเองนะครับผมอ่ะนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้ถูกเจ้าที่คอฝอจับได้นะครับเวลาไปม็อบเนี่ยก็ต้องมี safety ตัวเองนะผมอ่ะอย่างเช่นหน้ากากอย่างนี้นะผมอ่ะแล้วก็พยายาม
Okay.
อย่าเข้าไปอยู่ในวงเขตอันตรายนะคือ red zone นะผมอย่าเข้าไปอยู่ในเขต red zone นะนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่ผมโดนจับเนี่ยนะผมก็คืออาจจะสอนน้องๆทุกคนนะผมที่คิดจะไปม็อบว่าการที่จะไปม็อบเนี่ยมันไม่ได้สนุกเลยคนดูนะครับ อ่า ความรู้สึกบางคนไม่เหมือนกันนะผมบางคนไปอาจจะสนุกบางคนไปอาจจะไม่สนุกเอาความรู้สึกพี่เลยนะผมก็คือความรู้สึกพี่อ่ะ ก็คือไม่สนุกหรอกนะครับผมก็คือ เราไปถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับผมไม่ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อที่ว่าเราจะไปเข้าร่วมชุมนุมกับเขาอะไรกับเขาไม่มีนะครับผมอ่ารวมๆเลยนะครับผมก็คือถ้าจะไปม็อบนั่นแหละก็อย่างที่พี่บอกไปทั้งต้นนะครับผมก็คือ safety ตัวเองนะครับผมอย่าเข้าไปในเขตอันตรายแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็อย่าให้โดนเจ้าที่คอฝอจับ นั่นเองนะครับผมอ่ะ ถ้าเราโดนเจ้าที่คอฝอจับเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอ่ะผมจะแบ่งเป็นสองประเด็นเลยแล้วกันประเด็นแรกถ้าเป็นประเด็นเยาวชนนะครับผมมันอาจจะสนุกในกับเยาวชนนะผมก็คือโดนจับตัวแล้วปล่อยกลับบ้าน
Okay.
แต่มาประเด็นก็คือประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สองก็คือ เอ่อบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับก็อย่างเช่นพี่นะผมก็คือคนที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปอ่ะนะครับก็คือ เป็นคดีติดตัวเลยนะอ่านะครับผมอย่างพี่เนี่ยก็ต้องรอเอ่อ อะไรนะกระบวนการทางชั้นศาลนะครับผมอย่างมือถือเนี่ยรถเนี่ยก็ยังไม่ได้คืนนะครับคนเราก็มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะครับผมถ้าจะไปเป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆนะครับผมถึงเวลากลับบ้านนะครับผมเรายังมี คนข้างหลัง ที่เราต้องกลับไปเห็นหน้าเขานะครับผมอ่าเราอย่า ยอมให้เจ้าที่คอฝอจับติดคุกเลยนะครับผมเราต้องไปนอนห้องขังอะไรอีกคือมันน่าเบื่อนะครับก็ รวมๆประเด็นหกประเด็นก็ประมาณนี้นะคุณดูก็เป็นคลิปชี้แจงเนาะในบรรยากาศม็อบวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานะผมวันที่ผมโดนจับนั่นเองนะผมก็ อาจจะเคลียร์ประเด็นกันนะผมอ่ะ ให้หายสงสัยกันว่าทำไมผมถึงโดนจับนะครับผมก็คือรวมๆก็คือผมโดน รถเกี่ยวก็แค่นั้นเองแล้วก็โดนคอฝอล็อกนั่นเองนะครับผมอ่าผมย้ำอีกทีเนาะโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมกดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของผมด้วยนะผมช่องเฟซของผมก็ชื่อ Thanayu Hirunrat นะผมโอเคนะผม ส่วนเรื่องบักนิวนะผมอ่ะ อาร์ สิบห้า นะผมอย่าผมเนี่ย จะทำคลิป แยกนะผมตอนที่ผมไปรับรถจากกองปราบปรามให้ดูเนาะก็รวมทั้งมือถือพี่ด้วยแล้วกันนะผมโอเคก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ